นักเรียนครับ เนื้อหาที่อาจารย์จะพูดต่อไปนี้ เป็นเรื่องของการคูณทศนิยม และการหารทศนิยม การคูณทศนิยมเรามีวิธีคูณอยู่สองแบบใหญ่ๆดังต่อไปนี้ แบบที่หนึ่ง การคูณทศนิยมในรูปของเศษส่วนกับเศษส่วน แบบที่สอง การคูณทศนิยมในรูปแบบจำนวนนับ การคูณทศนิยมในรูปแบบของเศษส่วนคูณเศษส่วนคือนักเรียนต้องแปลงทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนแล้วนำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วน ดังตัวอย่างที่อาจารย์จะกระทำให้เรียนดูต่อไปนี้ครับ ตัวอย่าง สามจุดห้า คูณกับ แปดจุดสี่ ขั้นแรกนักเรียนต้องเปลี่ยน สามจุดห้า และ แปดจุดสี่ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนดังนี้ครับ สามจุดห้า มีค่าเท่ากับ สามสิบห้า ส่วนสิบ แปดจุดสี่ มีค่าเท่ากับ แปดสิบสี่ ส่วนสิบ เพราะฉะนั้น สามจุดห้า คูณ แปดจุดสี่ จะมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า ส่วนสิบ คูณกับ แปดสิบสี่ ส่วนสิบ นักเรียนเอาตัวเศษคูณกันจะมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า คูณ แปดสิบสี่ และตัวส่วนคูณกันมีค่าเท่ากับ สิบ คูณ สิบ เท่ากับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ส่วน ร้อย ทำให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ดังนี้ ยี่สิบเก้าจุดสี่สอง นี่คือคำตอบครับ สามจุดห้า คูณ แปดจุดสี่ นักเรียนตั้งคูณแบบจำนวนนับจะได้คำตอบเป็น สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง แต่ตัวตั้งมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตัวคูณมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง รวมเป็นสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์จะต้องมีทศนิยมสองตำแหน่ง คำตอบจึงกลายเป็น ยี่สิบเก้าจุดสี่สอง ครับ
เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งกำลังลดราคาข้าวหอมมะลิจากเดิม ราคากิโลกรัมละ สิบหก บาท เหลือ สิบสามจุดเจ็ดห้า บาท ถ้าต้องการซื้อครึ่งถังหรือ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม จะเป็นเงินเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเราจะมีเครื่องคิดเลขที่จะช่วยเราคิดคำนวณการคูณทศนิยมได้ แต่ก็น่าสงสัยว่าการคูณทศนิยมดังกล่าวมีวิธีทำอย่างไร การคูณทศนิยมวิธีแรก เราจะเขียนทศนิยมในรูปของเศษส่วนก่อนนะครับ ซึ่งจากโจทย์ข้างต้นนี้จะได้ว่า สิบสามจุดเจ็ดห้า เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย เจ็ดจุดห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า ส่วนสิบ จากนั้นก็คูณโดยใช้ความรู้เดิมที่ว่าเศษส่วนคูณกันได้ผลลัพธ์เป็นเศษส่วนจำนวนใหม่ โดยได้มาจากเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนดังนี้ครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณ เจ็ดสิบห้า ส่วนสิบ เท่ากับ หนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งพัน แปลงกลับเป็นทศนิยมเท่ากับ หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่งสองห้า ครับ การคูณทศนิยมวิธีที่สองคือ การคูณเช่นเดียวกันกับการคูณจำนวนนับ โดยไม่สนใจจุดทศนิยมดังนี้ สิบสามจุดเจ็ดห้า คูณ เจ็ดจุดห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่งสองห้า เมื่อตัวตั้งมีทศนิยมสองตำแหน่ง ตัวคูณมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้จึงเป็นจำนวนที่มีทศนิยม สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม ตำแหน่ง นั่นก็คือ หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่งสองห้า ซึ่งเท่ากับผลลัพธ์จากการคูณในวิธีที่หนึ่งครับแม่ไปตลาดซื้อส้มมา สองจุดห้า กิโลกรัม กิโลกรัมละ สิบห้า บาท ซื้อชมพู่มา หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท แม่ให้ธนบัตรใบละ หนึ่งร้อย บาท จะรับเงินทอนเท่าไหร่ ส้ม สองจุดห้า กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ สิบห้า บาท เพราะฉะนั้นเป็นเงินเท่ากับ สองจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วน สิบ คูณ สิบห้า เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน สิบ เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้า บาท ชมพู่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท เป็นเงินเท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบสี่ เท่ากับ สิบห้า ส่วน สิบ คูณ ยี่สิบสี่ เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ส่วน สิบ เท่ากับ สามสิบหก บาท เพราะฉะนั้นราคาส้มและชมพู่รวมเป็นเงินเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บวก สามสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ เท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์ บาท ดังนั้นแม่ได้รับเงินทอนเท่ากับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ ลบ เจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์ เท่ากับ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ บาท สรุปแล้ว การคูณทศนิยมมีหลักดังนี้ ข้อ หนึ่ง คูณเช่นเดียวกับการคูณจำนวนนับ ข้อ สอง ถ้าตัวตั้งเป็นทศนิยม A ตำแหน่ง ตัวคูณเป็นทศนิยม B ตำแหน่ง ผลคูณจะเป็นทศนิยมที่มี A บวก B ตำแหน่ง
สำหรับการหารจำนวนทศนิยม อาจารย์จะขอแบ่งออกมาเป็นสองแบบดังนี้ การหารจำนวนทศนิยมด้วยจำนวนนับ และอีกแบบหนึ่งจะเป็นการหารจำนวนทศนิยมด้วยจำนวนทศนิยมสำหรับการหารจำนวนทศนิยมด้วยจำนวนนับ จะมีวิธีการหารเหมือนกับการหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับ แต่ผลลัพธ์ออกมาตำแหน่งของทศนิยมของตัวตั้งกับตำแหน่งทศนิยมของผลลัพธ์จะต้องตรงกัน ดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ ตัวอย่าง สิบเจ็ดจุดเจ็ด หารด้วยสาม นักเรียนตั้งหารแบบหารยาว นักเรียนเอาสามหารหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คำตอบได้ ห้าสิบเก้า เมื่อใส่ตำแหน่งทศนิยมที่ตรงกัน คำตอบจะได้ออกมาเป็น ห้าจุดเก้า เพราะฉะนั้น สิบเจ็ดจุดเจ็ด หารด้วย สาม จะได้คำตอบ ห้าจุดเก้า ครับ สำหรับการหารทศนิยมในแบบที่สอง เป็นการหารทศนิยมด้วยทศนิยม การหารขั้นแรกนักเรียนต้องทำให้ตัวหารเป็นจำนวนนับซะก่อน ด้วยการหาจำนวน เต็ม สิบ ร้อย พัน หมื่น หรือแสนมาคูณ เพื่อให้ตัวหารเป็นจำนวนนับ ขั้นตอนต่อจากนั้นนักเรียนก็ตั้งหารแบบขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ จำนวนทศนิยมหารด้วยจำนวนนับ และหารแบบหารยาวโดยใช้อาศัยกฎเกณฑ์แบบที่หนึ่งดังต่อไปนี้ครับ ตัวอย่าง สามสิบหกจุดหนึ่งแปด หารด้วย หกจุดเจ็ด ขั้นแรกนักเรียนต้องทำให้ตัวหาร หกจุดเจ็ด เป็นจำนวนเต็มซะก่อน หรือเป็นจำนวนนับซะก่อน นักเรียนจะต้องเอา สิบ คูณทั้งตัวตั้งและคูณทั้งตัวหาร นั่นคือนักเรียนต้องเอา สิบ คูณ สามสิบหกจุดหนึ่งแปด และต้องเอา สิบ คูณทั้ง หกจุดเจ็ด ผลที่ได้ออกมาจะกลายเป็น สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด หารด้วย หกสิบเจ็ด เสร็จแล้วนักเรียนก็ใช้วิธีการตั้งหารแบบที่หนึ่ง ดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้เท่ากับ ห้าจุดสี่ ครับ
อีกครั้งหนึ่งเพื่อความแม่นยำเรามาทบทวนกันนะครับลุงคิดนักคณิตศาสตร์คนเก่งของเราต้องการแบ่งที่ดินให้ลูกห้าคน โดยลุงคิดมีที่ดินทั้งหมด สองร้อยสามสิบจุดเจ็ดห้า ตารางเมตรอยากทราบว่าลูกๆจะได้รับส่วนแบ่งคนละเท่าไหร่ การหารทศนิยมด้วยจำนวนนับก็คือ ให้หารเช่นเดียวกับการหารจำนวนนับแต่ให้จุดทศนิยมของผลลัพธ์ตรงกับตัวตั้งเท่านั้นดังนี้ครับ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สี่สิบหกจุดหนึ่งห้า แต่ถ้าหากตัวหารเป็นทศนิยมล่ะจะทำยังไง ลองพิจารณาตัวอย่างนี้ด้วยกันนะครับ สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าของลุงคิดมีเนื้อที่ทั้งสิ้น แปดสิบห้าจุดเจ็ดห้า ตารางเมตร ด้านกว้างวัดได้ หกจุดห้า เมตร เพราะฉะนั้นด้านยาวยาวเท่าไหร่ ขั้นแรกก็คือทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับด้วยการคูณตัวหารด้วย สิบ หรือ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน หรือมากกว่านั้นทั้งตัวตั้งและตัวหาร ทั้งนี้โดยขึ้นอยู่กับตำแหน่งทศนิยมของตัวหาร เช่น ถ้าเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งก็คูณด้วย สิบ ถ้าเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งก็คูณด้วย หนึ่งร้อย ถ้าเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งก็คูณด้วย หนึ่งพัน เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นจากโจทย์ แปดสิบห้าจุดเจ็ดห้า หาร หกจุดห้า ตัวหาร หกจุดห้า มีทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราจะคูณ สิบ ทั้งตัวตั้งและตัวหาร นั่นคือ แปดสิบห้าจุดเจ็ดห้า คูณ สิบ ส่วน หกจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า ส่วน หกสิบห้า จากนั้นก็หารไปตามวิธีการหารทศนิยมด้วยจำนวนนับที่กล่าวไปแล้ว ซึ่งจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบสามจุดหนึ่งเก้า ครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการหารทศนิยมมีหลักดังนี้ ข้อ หนึ่ง ถ้าตัวหารเป็นจำนวนนับให้หารไปตามปกติ เหมือนหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับ เพียงแต่ใส่จุดทศนิยมที่ผลหารให้ตรงกับตำแหน่งจุดทศนิยมของตัวตั้งเท่านั้น ข้อ สอง ถ้าตัวหารเป็นทศนิยม ทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับ โดยนำ สิบ หรือ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ในทำนองเดียวกันนี้มาคูณทั้งตัวตั้งและตัวหาร เมื่อตัวหารเป็นจำนวนนับแล้ว ให้หารไปตามปกติ โดยยึดหลักเช่นเดียวกับข้อหนึ่ง
เนื่องจากเนื้อหาในตอนนี้ค่อนข้างจะยากและซับซ้อน อาจารย์หวังว่านักเรียนควรจะกลับไปทบทวนในหนังสือแบบเรียนอีกครั้งนะครับ